สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน intro เพลงคำตอบนะฮะ ไปดูกันเลย โอเคครับ จะเริ่มสอนจากคอร์ดก่อนนะครับ ก็ทาบ capo ที่ fret ที่สองนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ทาบเลยตรงนี้ แล้วก็เล่นคอร์ดตามนี้เลยนะครับ C Z ทู นะฮะ แล้วก็ B minor A minor เซเว่น แล้วก็ G นะครับ ก็จับตามได้เลยโอเค แล้วก็เล่น สี่ คอร์ดเนี้ย สองห้อง เล่นแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือคอร์ดในท่อน intro นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซโล่นะครับ จะเริ่มจากท่อนแรกก็คืออย่างนี้ มาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเริ่มที่ช่องที่สิบสองนะครับ สายสอง ยกขึ้นไปดีด แล้วก็ปล่อยลงมา แล้วก็ลงมาที่ช่องที่สิบนะครับ ต่อไปขึ้นมาที่สายที่สาม ช่องที่เก้า ช่องที่สิบเอ็ด เป็นอย่างนี้ สายสาม ช่องเก้า ช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็ลงมาที่สายที่สอง ช่องสิบ ต่อไปก็คือสายหนึ่ง ช่องสิบสอง พอตรงนี้ละ สายหนึ่ง ช่องสิบสอง เสร็จ แล้วก็สายหนึ่งนะครับ ช่องที่เจ็ด สไลด์ไปที่ช่องที่เก้า แล้วก็ขึ้นมาที่สายสอง ช่องที่สิบ โอเคถึงตรงนี้เราก็ เป็นสายที่สามช่องที่เก้าก็ช่องที่สิบเอ็ด ต่อไปจะเป็นสายที่สองช่องที่สิบ สไลด์ไปที่ช่องที่สิบสองแล้วก็สไลด์กลับนะครับอย่างนี้ โอเคเรามาทวนทั้งหมดท่อนนี้กัน ต่อไปก็จะเป็น ก็คือเริ่มที่ สายหนึ่งช่องที่สิบ แล้วก็สายหนึ่งช่องที่เก้าแต่ว่า สไลด์มาจากช่องที่แปดนะครับ เป็นอย่างนี้ ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้าแล้วก็ช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็ลงมาที่สายสองช่องที่สิบนะฮะ แล้วก็สไลด์จากช่องที่เก้าไปที่ช่องที่สิบนะครับสายหนึ่ง แล้วก็ดีดช่องที่สิบสายหนึ่งสองครั้ง พอดีดสายที่หนึ่งช่องสิบสองครั้ง ขึ้นมาช่องที่สิบสองสายสอง ดีดแล้วก็สไลด์ ไปที่ช่องที่สิบสี่ แล้วก็กลับมาดีดช่องที่สิบสองอีกทีหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคเหมือนเดิมครับ แต่เริ่มที่ช่องที่สิบสไลด์ไปที่ช่องที่สิบสองที่สายสองนะครับ เอาใหม่เนาะเริ่มจากตรงนี้ เอาทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็ถ้าไม่ทันก็ดูแท็บเอาได้นะครับ ต่อไปเป็นชุดที่สองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เอาถึงตรงนี้ก่อน ก็คือเริ่มเหมือนเดิม สายที่สอง ช่องสิบสองยกขึ้นไปดีด แล้วก็ปล่อยลงมาแล้วก็สายสองช่องที่สิบนะครับ สายสามช่องที่เก้าช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็สายสองช่องที่สิบ ลงมาที่สายหนึ่งช่องที่สิบสองเหมือนเดิม แต่คราวนี้นะครับก็จะสไลด์ไปที่ช่องที่สิบสี่ แล้วก็กลับมาดีดช่องที่สิบสองอีกทีหนึ่งอย่างนี้ โอเคลองรวมกันดู ต่อไป ก็คือสายที่สามช่องที่เก้า ช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็ลงมาที่สายสองช่องที่สิบ สายสองช่องที่สิบแล้วนะครับแล้วก็ลงมาที่สายหนึ่งช่องที่สิบ ช่องที่เก้า แล้วก็ขึ้นมาที่สายสองช่องที่สิบ ลองรวมกันดู โอเคต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเริ่มที่สายสามช่องที่เก้าช่องที่สิบเอ็ด ลงมาสายสองช่องที่สิบ แล้วก็ดีดสายหนึ่งช่องที่สิบสองครั้งเหมือนเดิม แล้วก็เล่นเหมือนรอบแรกครับช่องที่สิบสอง สไลด์ไปที่ช่องที่สิบสี่แล้วก็กลับมาดีดช่องที่สิบสองอีกทีนึง แล้วก็มาที่ช่องที่สิบสไลด์ไปสิบสองแล้วก็สิบ แล้วก็จบโซโล่ด้วยเล่นสายคู่ ที่สายสอง ช่องที่สิบกับ สายที่หนึ่งช่องที่สิบสอง นี่ ก็จะจบโซโล่นะครับ ลองรวมอันที่สองกันดูนะครับ คราวนี้ลองเล่นทั้งหมดเลยนะครับผมจะเล่นช้าๆแล้วก็ดูแท็บไปด้วยก็ได้นะครับโอเค โอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ลองฝึกดูนะครับ ฝึกตามแท็บที่ผมทำไว้ให้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดซับให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่คอยสนับสนุนตลอด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ